ข่าวดีสำหรับวันนี้นะครับ ราคาของ Ethereum พุ่งถึง 2,800 ดอลลาร์อย่างรุนแรง หลังจากมีการอัปเกรด London Hard Fork และเริ่ม burn เหรียญเป็นที่เรียบร้อย ฉะนั้นเหรียญทำราคาพุ่งอย่างรุนแรงนะครับ และเราก็ต้องดูต่อไปว่าตกลงแล้วราคาของ Ethereum เหรียญจะไปได้ไกลขนาดไหน และราคานี้จะยืนกรานขนาดไหนนะครับ ก็เป็นช่วงที่เสี่ยงเหมือนกันนะครับว่าราคาเหรียญ Ethereum จะเป็นยังไงนะครับ ต่อในอนาคต ฉะนั้นในเรื่องนี้เราต้องไปติดตามชมหลังคลิปนี้กันนะครับ และติดตามชมในตัวข่าวด้วยกัน สิ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับตัวข่าวเขาบอกงี้ เขาบอกว่าราคาเหรียญอันดับ 2 อย่าง Ethereum เนี่ย พุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ หลังจากที่มีการอัปเกรด London Hard Fork ไปเมื่อช่วงทุ่มครึ่งของวันนี้ นอกจากนี้ระบบยังจะทำการ burn เหรียญทิ้งนะครับ ไปจำนวนหนึ่งอีกด้วย กราฟจาก TradingView นะครับ เผยเห็นว่าราคาของเหรียญ Ethereum นั้นได้พุ่งทะลุ 2,800 ดอลลาร์อย่างรุนแรงในช่วงไม่กี่นาทีที่ผ่านมา หลังจากก่อนหน้านี้ราคา ได้ลดลงไปเหลือ 2,534 ดอลลาร์ ซึ่งคิดเป็นจุดต่ำสุดของวันนี้นะครับ ฉะนั้นทางเครือข่ายของ Ethereum ได้ทำการ Hard Fork อัปเกรดที่มีชื่อว่า London ที่มีข้อเสนอของ EIP 1559 ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่นักเทรด Ethereum หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยมาเป็น 3 เดือนแล้วนะครับ และในวันนี้มันก็ได้มาถึงแล้วนั่นเอง ณที่บล็อกที่ 12,965,000 ดอลลาร์ London Hard Fork นะครับ ประกอบไปด้วยข้อเสนอในการปรับปรุงของ Ethereum EIP 5 รายด้วยกัน ซึ่ง EIP 1559 เป็นส่วนสำคัญที่สุด เนื่องจากเป็นโครงสร้างค่าธรรมเนียมแบบ dynamic และการดำเนินค่าเผาเป็นระยะระยะนะครับ ดังนั้นการใช้ EIP 1559 แล้ว Ethereum จะกลายเป็นสินทรัพย์ที่เป็นเงินฝืดทันที ราคาจะแพงขึ้นทันที เนื่องจากระบบนั้นได้การทำลายเหรียญ Ethereum เป็นที่ค่าธรรมเนียมออกมาจากเครือข่าย และที่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ซึ่งนักวิเคราะห์บางคนมองว่าสิ่งนี้อาจจะเป็นตัวเร่งปริยาเชิงบวกคือตัวเร่งของราคานั่นเองนะครับ Ethereum จะไปอีกด้วย แม้ว่าข้อเสนอ EIP 1559 จะช่วยลดต้นทุนแก๊สได้อย่างมาก แต่มันก็อาจจะไม่ถึงกับฟรีนะครับ และเนี่ยคือเหตุผลที่ Hermez Network ได้เป็นโปรโตคอลการชำระเงินที่เป็นมิตรต่อค่าแก๊สได้ถูกสร้างขึ้นบน Ethereum โดยมันจะกระทำการปรับแต่งธุรกรรม ให้เหมาะสมท่ามกลางความแออัดของเครือข่าย เพื่อให้ผู้ใช้รับค่าธรรมเนียมแก๊สที่ต่ำที่สุด ข้อมูลจากเว็บไซต์ที่ชื่อ EtherChain นะครับ .org เผยถึงการ burn ค่าธรรมเนียมออกไปนะครับ และเหรียญเนี่ยก็ได้ burn เป็นจำนวนประมาณ 399.33063 ETH แล้วในขณะที่กำลังได้เขียนข่าวอยู่นี้นะครับ ประมาณ 2 ชั่วโมงหลังจากมีการอัปเกรด London Hard Fork เท่านั้น ซึ่งราคาของ Ethereum จะเป็นเช่นไรนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปว่ามันจะแข็งค่าได้อยู่ขนาดนี้หรือเปล่า ก็ต้องดูเหมือนกันว่า EIP 1559 เนี่ย มันจะมี feedback ต่อคนใช้นะครับ ผู้ใช้หรือว่าคนที่เข้ามาใช้ในงานในระบบนิเวศของ Ethereum น่าเชื่อถือมากน้อยขนาดไหน ฉะนั้นเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆว่า Ethereum ราคาจะไปได้ไกลขนาดไหน ส่วนตัวท่านเชื่อว่ายังไงครับ Ethereum จะไปต่อได้มากกว่า 3,000 หรือไม่ 1 กด 1 นะครับ 3,000 ดอลลาร์ 1 เกินกว่านั้น 3,000 ดอลลาร์ 2 คือไปไม่ถึงราคาอาจจะร่วงลง ท่านเชื่อว่ายังไงนะครับ แล้วแต่ท่าน ส่วนตัวผมเป็นได้ทั้งสองอย่างนะครับ ขึ้นอยู่กับ EIP 1559 จริงๆ แล้วตัวระบบใหม่ของ Ethereum ที่จะมีความเสถียรมากน้อยขนาดไหน นั้นเรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ในตัวของ Ethereum ด้วยกัน เนื่องจากราคาตอนนี้มันก็ขึ้นสูงมากพอสมควรแล้ว ราคามันก็ขึ้นสูงมากพอสมควรแล้วนะครับ ก็ราคามาดี และยังไงนะครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจกับช่องเรามากขึ้น ฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่จะกดปุ่มติดตามนะครับ กดปุ่มไลค์ กดปุ่มแชร์ กดปุ่ม Subscribe กดปุ่มติดตาม และกดกระดิ่ง เรามี 4 ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่มนะครับ โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถเข้าไปได้เลยนะครับ เพราะในนั้นฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถเข้าไปพูดคุยหากันได้นะครับ ทดสอบหาความรู้ได้หมดนะครับ หาเพื่อนหาอาจารย์หาได้ทั้งหมดในนั้นเลย และผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และผมหวังว่า ช่องของเรานะครับ ก็จะประกาศข่าวสักนิดหน่อย ก็ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็อยากให้เชิญชวนนะ สนใจ ที่จะ เข้าไปซื้อนะครับ แพลตฟอร์มหรือว่าเหรียญเนี่ย ในแพลตฟอร์ม Copycat นะครับ ซึ่งจะมีkeyword Copy Trading และ Copy Farming แห่งแรกบนโลก DeFi และในวันที่ 30 ที่ผ่านมานะครับ ก็มีการ Exclusive Private Sale คือหมดในระยะเวลา 14 ชั่วโมงเท่านั้น และจะมีการ Pre-sale อีกครั้งวันที่ 6 สิงหาเวลา 3 ทุ่มนะครับ ในราคาที่ 0.15 ดอลลาร์ ซึ่งจำนวนเหรียญนะครับ ในตอนแรกเนี่ย ทางทีมงานเนี่ยเขาบอกว่าเขาคิดว่าน่าจะมีสัก 4 ล้านเหรียญนะครับ แต่เขาเอาใหม่อะนะครับ มีจำนวนจำกัดจริงๆ คือเปิดแค่ 3 ล้านนะครับ ถ้าใครไม่ทันใน Exclusive Private Sale หรือว่าในช่วงปลายเดือนที่แล้วนะครับ เราก็จะมี Pre-sale อีกครั้งหนึ่ง และข้อดีของ Pre-sale นะครับ ก็จะมีอีกหลายอย่างเลยด้วยกันนะครับ แพลตฟอร์มนี้ผมรับประกันได้นะครับ ลองเข้าไป หานะครับกันได้นะ มีเครดิตอยู่นะครับ ก็สามารถถามได้ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ไปให้ แพลตฟอร์มนี้มีเครดิตนะครับ แล้วก็ไม่มีการ rug pull ง่ายด้วยนะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถือเลยทีเดียว สำหรับวันนี้ผมหวังว่า Ethereum นะครับ จะ go to the moon ด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ด้วยกัน ไปกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Copycat.